ละคร เจ้าคุณพี่กับอีนางคำดวง จากช่อง 3HD ปิดตำนานอย่างสวยงามและสร้างปรากฏการณ์ที่ไม่มีใครคิดได้ แต่คุณรู้ไหมว่าละครนี้ไม่ได้เป็นแค่เรื่องราวความรักทั่วไป แต่เป็นการผสมผสานความซับซ้อนของสังคม และความรักที่ลึกซึ้งอย่างไร้รอยต่อ ด้วยฝีมือของผู้กำกับวรวิทย์ ศรีสุภาพจากค่ายมัม แอนด์ อัสละครนี้ได้รับการตอบรับอย่างมหาศาล จนทำให้ตอนสุดท้ายคว้าเรตติ้งสูงสุดถึง 4.40 ทั่วประเทศ และในพื้นที่กรุงเทพพุ่งสูงถึง 5.73 ซึ่งเป็นสถิติที่น่าทึ่งมาก และนี่คือส่วนที่ส่วนใหญ่ของผู้คนพลาดไปความสำเร็จของละครนี้ไม่ได้มาจากแค่เรื่องราวความรัก แต่ยังมาจากการถ่ายทอดภาพลักษณ์ของสังคม และความผันผวนของความรู้สึกมนุษย์อย่างลึกซึ้ง ซึ่งทำให้ผู้ชมติดตามอย่างต่อเนื่องนอกจากนี้ความสำเร็จยังขยายไปสู่นักแสดงนำเจมส์ จิรายุตั้งศรีสุขและเบลล่า รานีแคมเปญที่ถ่ายทอดบทบาทอย่างทรงพลังทำให้ผู้ชมต้องตกหลุมรักคู่นี้จนถูกตีข่าวว่าเป็นคู่พระนางแห่งปี และนี่คือส่วนที่อาจจะก่อให้เกิดความขัดแย้ง คุณคิดว่าละครนี้สามารถเปลี่ยนแปลงมุมมองของสังคมเกี่ยวกับความรักและความเท่าเทียมระหว่างเพศหรือไม่ มาแชร์ความคิดเห็นของคุณกันในส่วนความคิดเห็นล่างท้ายนี้เลย